สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Ride with T วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถออโตเมติกสปอร์ตที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดรุ่นหนึ่งในประเทศไทย และแน่นอนว่าเป็นรถที่หลายคนพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันเปิดตัวจนถึงตอนนี้ นั่นก็คือ Yamaha Aerox 155 รถสปอร์ตออโตเมติกที่เน้นความแรง รูปลักษณ์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่ถูกยกระดับให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถออโตเมติกที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งความเร็วความสปอร์ตความคุ้มค่ารวมถึงภาพลักษณ์ที่โดดเด่น Aerox 155 ถือเป็นตัวเลือกที่หลายคนวางไว้ในอันดับต้นๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักตัวรถรุ่นนี้แบบละเอียดที่สุด ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยฟีเจอร์ใหม่ๆสมรรถนะเครื่องยนต์ประสบการณ์การขับขี่ไปจนถึงราคาจำหน่ายล่าสุดในตลาดไทย รวมถึงการใช้งานจริงว่าทำไมถึงเป็นรถที่ได้รับความนิยมขนาดนี้ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากความรู้สึกแรกเมื่อได้เห็น Yamaha Aerox 155 รถคันนี้มีความดุดันแบบสปอร์ตที่แตกต่างจากรถออโตเมติกทั่วไป โดยเฉพาะเส้นสายที่คมชัดไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ลุคของรถสปอร์ตเต็มตัวพร้อมกับแฟริงด้านหน้าที่ดีไซน์คล้ายรถสปอร์ตขนาดใหญ่ Aerox จึงไม่ได้เป็นรถออโตเมติกธรรมดา แต่เป็นรถแนวสปอร์ตออโตเมติกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้เวลาขี่อยู่บนถนนจะรู้สึกโดดเด่นทุกมุมมอง ถ้าใครชอบรถที่มีความเท่และเส้นสายชัดเจน Aerox คือหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์อย่างมาก ในด้านเครื่องยนต์ Yamaha Aerox 155 ใช้เครื่องยนต์ 155 cc พร้อมเทคโนโลยี Blue Core และระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ช่วยให้กำลังเครื่องยนต์มาแบบต่อเนื่อง ไม่ว่าจะออกตัวเร่งแซงหรือวิ่งในเมืองเครื่องยนต์ยังคงให้อัตราเร่งดีและตอบสนองรวดเร็ว จุดเด่นสำคัญคือการคงแรงบิดไว้สม่ำเสมอในรอบต้นไปจนถึงรอบปลายทำให้รู้สึกถึงความแรงและความลื่นของเครื่องยนต์ในทุกช่วงความเร็ว นอกจากนี้การระบายความร้อนด้วยน้ำยังช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรไม่ว่าจะเจอรถติดหรือใช้งานหนักก็ตาม ระบบการสะเทือนของ Aerox ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่แบบสปอร์ต โช้คหลังบางรุ่นจะมาพร้อมซับแทงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรองรับแรงกระแทกทำให้ควบคุมรถง่ายขึ้นโดยเฉพาะเวลาขี่ด้วยความเร็วสูงหรือเข้าโค้ง ด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกที่มีความหนืดกำลังดีทำให้รถรู้สึกมั่นคงและตอบสนองได้แม่นยำ ผู้ใช้จำนวนมากพูดตรงกันว่าการเข้าโค้งของ Aerox ทำได้ดีกว่ารถออโตเมติกทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด เหมาะกับคนที่ชอบขับขี่แบบมั่นใจและสนุก ฟีเจอร์ที่หลายคนชื่นชอบคือหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลครบ ทั้งความเร็วรอบเครื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทริปการเดินทางรวมถึงระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Yamaha Y Connect ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Aerox แตกต่างจากคู่แข่งผู้ขี่สามารถเช็คสถานะรถการแจ้งเตือนการใช้งานแจ้งเตือนความผิดปกติและข้อมูลการขี่ได้แบบเรียลไทม์ฟีเจอร์นี้ช่วยให้เจ้าของรถสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายและดูแลรถได้ดีขึ้น ส่วนระบบเบรก Aerox มาพร้อมดิสเบรกหน้าและในบางรุ่นจะมี ABS ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างมากเมื่อเบรกฉุกเฉินหรือเบรกบนถนนเปียก ระบบนี้ช่วยป้องกันล้อล็อกและควบคุมรถได้ดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานประจำวัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องขี่ในเมืองใหญ่ที่มีสภาพถนนหลากหลาย นอกจากนี้ระบบเบรกของ Aerox ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและมีน้ำหนักเบรกที่ดี ผู้ใช้จำนวนมากให้คะแนนค่อนข้างสูง ในส่วนของพื้นที่เก็บของใต้เบาะ Aerox มีความจุ 25 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ และยังเหลือพื้นที่สำหรับของใช้ส่วนตัวอื่นๆ แม้ไม่ใหญ่ที่สุดในคลาสแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน เช่นใส่เสื้อกันฝนกระเป๋าหรืออุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆ การเปิดเบาะทำได้ง่าย และรูปทรงช่องเก็บของถูกออกแบบให้ใช้พื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพ ท่านั่งในการขี่ Aerox ให้ความรู้สึกของรถสปอร์ตมากกว่าออโตเมติกทั่วไป เบาะจะลาดไปด้านหน้าเล็กน้อยทำให้ผู้ขี่อยู่ในท่านั่งที่พร้อมออกตัวและควบคุมรถได้ดี ระยะพักเท้าและตำแหน่งแฮนด์ถูกจัดไว้ในมุมที่เหมาะสม ทำให้แม้ขี่ระยะไกลก็ยังรู้สึกสะดวกสบาย ไม่เมื่อยจนเกินไปและยังช่วยให้ควบคุมทิศทางได้แม่นยำ จุดนี้เป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบเพราะให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ขี่ด้วยความเร็วสูง เมื่อพูดถึงการใช้งานในเมือง Aerox 155 มีน้ำหนักที่ค่อนข้างสมดุลไม่เบาเกินจนรู้สึกโคลงแต่ไม่หนักจนควบคุมลำบากการเลี้ยวซอกแซกในเมืองทำได้ดี ความกว้างตัวรถอยู่ในระดับที่ขี่ผ่านการจราจรหนาแน่นได้สะดวก หากต้องใช้งานในทุกวันเช่นขี่ไปทำงานขี่ในตลาดหรือฝ่ารถติด Aerox ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากขี่ง่ายเร่งทันใจมั่นใจทุกครั้งที่ใช้งาน ในด้านความประหยัดน้ำมันแม้ Aerox จะเป็นรถสปอร์ตที่แรงแต่ระบบ Blue Core ทำให้การสิ้นเปลืองอยู่ในระดับดี ผู้ใช้ส่วนใหญ่รายงานว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานและความเร็วที่ใช้ ถ้าขี่แบบนุ่มนวลและใช้ระบบสตาร์ทหยุดอัตโนมัติจะยิ่งประหยัดเพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ดีเมื่อเทียบกับสมรรถนะของรถ พูดถึงเรื่องดีไซน์ Yamaha Aerox 155 มีหลากหลายรุ่นย่อยเช่น Standard ABS และรุ่นพิเศษเช่น R Version หรือ Monster Edition ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างทั้งในด้านลวดลาย สีและฟีเจอร์บางอย่างสำหรับคนที่ชอบความโดดเด่นรุ่นพิเศษจะตอบโจทย์มากเพราะลายจะล้ำกว่าและให้ภาพลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์ ส่วนรุ่น Standard เหมาะกับคนที่ต้องการความคุ้มค่าในราคาเข้าถึงง่าย และยังคงได้สมรรถนะเต็มรูปแบบเหมือนกัน เสียงเครื่องยนต์ของ Aerox ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เสียงมีความกระหึ่มแบบกำลังดีและฟังดูมีพลัง โดยเฉพาะเวลารอบเครื่องทำงานในช่วงกลางถึงปลาย เสียงจะชัดและให้ความรู้สึกเร้าใจ ทำให้หลายคนเพลิดเพลินเวลาขี่บนถนนโล่ง การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วและมั่นใจ เสียงไม่ดังจนเกินไปแต่ก็ไม่เบาจนจืด มอบความสมดุลที่เหมาะกับรถสปอร์ตออโตเมติกอย่างแท้จริง ถ้าพูดถึงความทนทาน Aerox ถือว่าเป็นรถที่ได้รับคำชมจำนวนมากจากผู้ใช้จริงทั้งในไทยและประเทศอื่นๆ เครื่องยนต์มีความอึดทนความร้อนดีเดินทางไกลได้แบบไม่ต้องกังวลอะไหล่หาง่ายและราคาไม่แพงการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากทำให้เป็นรถที่เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ที่เคยใช้รถสปอร์ตมาก่อน การใช้งานระยะยาวถือเป็นจุดแข็งที่ดีของโมเดลนี้ทำให้ Aerox เป็นหนึ่งในรถที่ผู้ใช้จำนวนมากเลือกเพราะต้องการความเชื่อใจได้ในทุกวัน นอกจากนี้ Aerox ยังมีชุมชนผู้ใช้จำนวนมากในไทย ทั้งกลุ่มแต่งรถกลุ่มใช้งานจริง และกลุ่มเดินทางไกลส่งผลให้มีข้อมูลและการรีวิวมากมายทำให้ผู้ซื้อใหม่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น รวมถึงมีอุปกรณ์ตกแต่งจำนวนมากทั้งแบบใช้งานและแบบเพิ่มความสวยงาม เช่นชุดแฟริงชิ้นส่วนแต่งอลูมิเนียมท่อไอเสียและอุปกรณ์เสริมอื่นๆทำให้รถถูกปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ของผู้ขี่ได้หลากหลาย มาถึงเรื่องสำคัญสำหรับหลายคนคือราคาจำหน่าย Yamaha Aerox 155 ในประเทศไทยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย โดยราคาเฉลี่ยที่พบในตลาดไทยจะอยู่ประมาณนี้ รุ่น Standard อยู่ที่ประมาณ 7x XX บาท รุ่น ABS อยู่ที่ประมาณ 8x XX บาท และรุ่นพิเศษบางรุ่นจะมีราคาเกิน 9x XX บาท ทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของศูนย์แต่ละพื้นที่ รวมถึงดอกเบี้ยและส่วนลดในช่วงเวลาออกโปรโมชั่น หากต้องการราคาที่ดีที่สุดสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมจากศูนย์ยามาฮ่าใกล้บ้านหรือโปรโมชั่นออนไลน์ต่างๆ เมื่อรวมทุกองค์ประกอบทั้งดีไซน์ที่สปอร์ตเฉียบเครื่องยนต์ที่แรงและมีเทคโนโลยี VVA ฟีเจอร์ทันสมัยการขับขี่ที่สนุกระบบความปลอดภัยที่ดีและราคาที่คุ้มค่า Yamaha Aerox 155 จึงเป็นรถที่เหมาะกับคนที่ต้องการความเร้าใจในการขับขี่ ชอบความสปอร์ตและต้องการรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งระยะใกล้และไกลอย่างมั่นใจ ฟีเจอร์ครบและมีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับราคาเดียวกัน หากคุณกำลังมองหารถออโตเมติกที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน Aerox เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับใครที่ขี่ Aerox อยู่แล้วสามารถคอมเมนต์ประสบการณ์ว่าใช้งานจริงแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อช่วยให้ผู้ชมท่านอื่นตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และหากคุณชอบวิดีโอรีวิวแนวนี้ สามารถกดติดตาม Ride with T เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เพราะเราจะนำข้อมูลการทดสอบจริงจากประสบการณ์ใช้งานมาแชร์ให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดที่สุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป